โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DGG Story กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Euro Truck Simulator สอง กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย SCANIA ตัวนี้เจ้า ผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าฟ้าใสแล้วกัน นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าฟ้าใสนะ เดี๋ยวมาดูว่ารถเรามีกี่คันเราตั้งชื่อว่าอะไรบ้าง ตัวนี้ชาเขียว ตัวนี้ชาเย็นนะ ตัวนี้เราตั้งว่าอะไรอะ อ่ะเจ้าไว้เจ้าไว้อ่ะ ชาเขียวเจ้าไว้นะครับ แล้วก็ชาเย็นนะครับ ตัวตัวนี้ก็ฟ้าใส มันน่าจะมีระบบตั้งชื่อให้นะ ผมว่าแจ่มเลย ตัวนี้ก็เจ้าเจ้าฟ้าใสแล้วกันเนาะ ออกฟ้าฟ้าขาวๆนะครับ ก็วันนี้จะพาเจ้าฟ้าใสไปส่งอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกภารกิจกันเลย ซึ่งก็มาดูไว้คร่าวๆอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แบบคร่าวๆครับ ก็ดูไว้เป็นตัวนี้ครับ ไปส่งเป็นอะไรเนี่ย Dryer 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 คือผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะทุกคน คือเดาๆเอาล้วนๆแหละ บางทีก็เปิดแปลภาษาก็ ก็อ่านได้ประมาณนี้นะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องอะไรเขาเรียกว่าเครื่องอบลมร้อนไหมอบผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็น้ำหนักโดยรวมครับประมาณ สิบสาม ตันนะครับ ระยะทางก็ สามร้อย สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็จากตรงนี้เลย นะครับ ก็ได้ค่าตอบแทนมา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ยูโรนะครับ หรือประมาณ สามสิบหกจุดศูนย์เก้า ยูโรต่อกิโลเมตรนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมก็เลือกเป็นภารกิจนี้เลยละกันเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริษัทนะครับ รับของมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาออกเดินทางกันเลยครับ ซึ่งระยะทางก็ตอนนี้ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไป ซึ่งณตอนนี้เราวิ่งงานให้กับบริษัทเราโดยเฉพาะเลยนะฮะ อย่างเดียวเลยก็คือ ทั้งรถนะครับ แล้วก็พ่วงก็เป็นของเราก็วิ่งให้งานบริษัทเรา นะ แต่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเอา
เลี้ยวขวา
ตัวพ่วงเนี่ย
จากนั้นเลี้ยวขวา
จอดไว้ทิ้งไว้ที่บริษัทนั้น เราจะเอาหัวพ่วงเนี่ย หัวลากตัวนี้นะครับ ไปทำภารกิจกัน
เลี้ยวขวา
ก็ไปวิ่งให้งานอื่นนั่นแหละ ก็ไม่เชิงนะ ไม่ใช่ ทุกงานมันก็วิ่งให้เราหมดแหละ คือเราไปวิ่งให้กับบริษัทอื่นนะ มันต้องพูดแบบนี้ ไปวิ่งให้กับบริษัทอื่นนะครับ โดยใช้รถของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะได้ค่าจ้างมาตามจำนวนที่ เราเลือกในแต่ละภารกิจนะ มันต้องพูดแบบนี้ใช่ไหม เนาะ โอเคครับ ไปยาวๆแล้วตอนนี้ สามร้อยกว่ากิโลนะฮะ ชิวๆ อย่างที่เคยพูดไปนะฮะ ถ้ามันมีจอยพวงมาลัยนะฮะทุกคน แจ่มเลยผมบอกเลย คือแบบ อาจจะวิ่งทีเป็นพันกิโลเลยก็ได้นะตามจริง ซึ่งตอนนี้บนรถเราก็ยังไม่ได้เอาอะไรขึ้นรถเลยนะ ยังไม่มีการตกแต่งอะไรภายในนะ ปกติมันจะต้องมีของอะไรวางเต็มไปหมดเลยใช่ไหม แต่ แน่นอนฮะผมลืม คือออกรถมาก็คือวิ่งเลยนะงานไม่ได้เอาของอะไรมาตกแต่งภายในมาใส่เลยนะ วิ่งก่อนเลยงาน ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไป ตกแต่งภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาของอะไรมาใส่นะครับ แต่ที่สำคัญคือต้อง ต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าเจ้าของ เจ้าของบริษัทตัวจริงนะฮะ อยู่ด้วยแน่ๆนะฮะ หลายคนน่าจะรู้นะครับว่าคือใคร เป็นเจ้าของบริษัทที่รถทุกคันต้องมีนะฮะ ซึ่งจะเป็นลวดลายอะไรนั้นก็แล้วแต่ แต่ต้องมีนะฮะ จะเป็นเจ้าของบริษัท ทุกคันต้องมีนะ จะบอกไว้ก่อนเลย ผมเชื่อถ้าเกิดใครดูคลิปผมมา มาเกือบจะทุกคลิปเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้นะครับว่า เจ้าของบริษัทที่ผมพูดถึงเนี่ยคือใคร นะ ใครรู้ก็ช่วยตอบ มาหน่อยแล้วกันนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อย นะครับ แต่เหมือนเราจะวิ่งในทางที่ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ถนนใหญ่นะ อาจจะเป็นสายรองใช่ไหม แล้วมุ่งหน้าสู่ถนนใหญ่ อันนี้เป็นไปได้ ตอนนี้ก็แซงไม่ได้นะทุกคน เส้นทึบ คงจะต้องขับขับตามกันไปนะฮะ เพราะเราจะแซงก็แซงไม่ได้ เพราะรถมันเป็น อ่า เส้นทึบนะครับ แล้วรถคันแรกก็เป็นรถน้ำมันซะด้วย รถน้ำมันหรือรถอะไรสักอย่าง เรามันใจร้อนนะทุกคน ระยะทางตรงนี้น่าจะยาวไกลพอสมควรนะครับ โอ้โห น่าจะอีกยาวครับ เฮ้ย เส้นนอกจากไม่ใช่เส้นทึบละ สามารถแซงได้ละ ไปกันเลย โอ้โห เป็น เป็นสางโค้งนะ แต่ไม่เป็นเส้นทึบ อะไรกันดี ยิงยาว ยิงยาว อย่ามาใจเหี่ยใครไม่เอานะ เฮ้ย ทันอยู่ นั่นแน่ รถเรามันแรงอยู่แล้วนะทุกคน อีกสักครั้งปะล่ะ เกลือบ เกลือบ เกือบไปแล้ว เกือบชนคันด้านหน้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอเค เราน่าจะใกล้ถึงถนนใหญ่กันแล้วนะ ถ้าดูจาก จี พี เอส นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะรถเยอะแล้วนะ ว่าผม ผมแซงก็ได้ ไม่รู้ว่าคันแดงออกค่าเขาออกบ้างละ มีไหม โอ้ ได้อยู่ อ่ะ เรียบร้อย แซงไม่พ้นนะฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมว่าชนกันไปแล้วนั่นนะ ไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงถนนใหญ่กันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปวกรถกลับมากันดีกว่า ก็ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะฮะ ก็หายไปเยอะพอสมควรนะ วิ่งแค่ระยะทาง เหมือนจะเป็นเส้นรองนะฮะ เส้นรอง อ้อมไกลจัง
เตรียมเลี้ยวขวา
พยายามเลี้ยวขวารับทราบ
เลี้ยวขวา
ขวาเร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 าเกือบชนเขาแล้วไง โอเคเราไปทางนี้แล้วกัน ไม่ใช่ไม่ต้องไปทางนี้แล้วกันไม่ต้องไปอยู่แล้ว โอเคโหฝ่าจะมาได้เดี๋ยวทำแค่ทำเชียงลงไปนี่ก็จบแล้วนะ โอเคครับผมเราก็มาถึงถนนใหญ่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับระยะทางที่เหลืออีกประมาณ สองร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับผมตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเร่งสปีดไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางกันเลยดีกว่าครับ
หักขวา จากนั้นใช้ทางออกด้าน
ไป โอเคครับผมตอนนี้ระยะทางที่เหลือนะครับอีกประมาณสิบสามกิโลเมตรเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะ นะเป้าหมายนั้นจะอยู่ทางแถวด้านขวาหรือไม่ก็ด้านซ้าย นะครับถ้าดูจาก จี พี เอส นะเหลืออีกแปดกิโลฮะ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับ จากระยะทางประมาณสักเท่าไหร่อะจำไม่ได้ละสามร้อยกว่า สามร้อยสี่สิบหรือเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ละ
วิ่งตรงต่อไป
ยาวเลยจังหวะนี้ เหมือนจะอยู่ทางด้านขวานะเราต้องเลี้ยวซ้ายไฟแดงนี้เราก็เลี้ยว
เลี้ยวซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะครับ บริษัทอยู่ทางด้านขวา
เลี้ยวซ้าย
ศูนย์กิโล โอเค นี่ครับบริษัทเราอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้เลย
เลี้ยวขวา ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะนะ สคริปต์ไปเลย โอเคครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะก็ระยะทางประมาณสามร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ก็เวลาห้าชั่วโมงหกนาทีเนาะน้ำมันอันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันหรือเปล่า นะครับ ก็สามร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรนะครับก็ได้มา เจ็ดพันเก้าร้อย เก้าสิบสอง นะครับ อันนี้น่าจริงๆนะครับ เอ็กซ์ พี มันน่าจะขึ้นอยู่กับระยะทางที่วิ่งนะครับยิ่งระยะระลิ้นพัน ระยะทางเยอะเท่าไหร่มันก็น่าจะเพิ่มมากเท่านั้นนะครับ นะ โอเคเราก็ได้จากโบนัสนะครับเลเวลยี่สิบสองมาอีก สองพัน นะครับแล้วก็ใช้ skill นะครับ rank สี่ สอง run เลยนะครับแล้วก็ rank สาม ก็บวกเงินเพิ่มมานะฮะ โดยรวมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ยูโรนะครับก็ได้ เอ็กซ์ พี มาประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ็กซ์ พี เลยก็เกือบพันอยู่นะฮะ continue ไปครับ โอเคครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ไปส่งเหมือนจะเป็นเครื่องอบผ้านะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถึงเป้า ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้าเราจะ ไปส่งสินค้าอะไรนะครับ ไปส่งของอะไร โดยเราจะใช้เจ้าฟ้าใสคันนี้นะฮะไปส่ง นะครับ ก็คือเราจะไปรับพ่วงจากบริษัทอื่นนะครับ ไปวิ่งงาน ให้กับบริษัทอื่นมั่งนะครับ โดยเอาหัวลากของเราไปใช้นะครับ โอเคไงก็ฝากรอติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม นะครับก่อนจากกันครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DGG Story ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์เช่นเคยครับ บ๊ายบาย